สวัสดีครับผม พบปะกับบ่าวเอกคนนอนนาเช่นเคยครับผม บรรยากาศช่วงประมาณ 8 โมงอิสราเอลครับ มื้อนี้ก็มาหาเลาะตกปลาครับผม บรรยากาศแดดเริ่มฮ้อนแล้วครับ มื้อนี้ก็มาเป็นศิลปินเดี่ยวครับผม ครับ เป็นคลองธรรมชาติครับ หมายคลองธรรมชาติ ครับ ตอนนี้บ่าวเอกก็ได้มาฮอดหมายแล้วครับผม ก็ว่าจะตกตรงนี้แหละครับ แถวนี้แหละ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ครับ บ่าวเอกได้ตับไก่มาครับผม ตับไก่ฟิตแข็งมาครับ ก่อนสิมาก็เลยลองก่นไส้เดือนครับ ได้ไส้เดือนประมาณ 10 กว่าตัวครับนี่ ไส้เดือนครับ ได้ไส้เดือนมาประมาณ 10 กว่าตัวครับ แล้วก็ตับไก่ครับผม เอามาเป็นเหยื่อครับมื้อนี้ ในทางเบ็ดที่ใส่ก็สิเป็นชิงหลิวครับ คันเดียวครับผม คันเดียวครับ นอนเนาะเลยครับผม เดี๋ยวไปลองลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานบ่หมานครับผม ก็ได้ไส้เดือนมา 10 กว่าตัวครับ กับตับไก่ครับผม เดี๋ยวมาลองเบิ่งว่าสิหมานบ่หมานครับ นี่ หมายธรรมชาติครับ ลุ้นนำกันครับผม ครับ เห็นบ่ครับ ดำๆ ครับผม เอาแล้วครับ เริ่มตอดเหยื่อแล้วครับผม บ่าวเอกก็ใส่ไส้เดือนลองเบิ่งก่อนครับ ลองเบิ่งไส้เดือนก่อนครับผม นี่ครับ เบิ่งดำๆ นี่ครับ เป็นปลานิลครับผม ปลาเริ่มมาแล้วครับ ดำๆ ที่เห็นนั่นเป็นปลานิลนะครับ เริ่มมาตอดเหยื่อแล้วครับ อันนี้ลุ้นครับผม ปลาใหญ่ครับผม ปุ่นๆ ปลาดุกยักษ์ครับ ดำๆ มันครับผม ไปแล้วครับ เบิ่งปลานิลเข้ามาเป็นฝูงครับผม ดำๆ มันครับ มีแต่ปลานิลล้วนๆ ครับ ผม ปลานิลครับ เป็นฝูงเลยครับผม จิบน้ำครับ เห็นไหม ปลานิลรุ่นประมาณ 6 เซน 7 เซนครับ หรือว่ารุ่นประมาณ 3-4 นิ้วครับผม รุ่นพอดี สวยๆ ครับ เอาละครับ ตอดแล้วครับ ตอดแล้ว ตอดแล้ว อู้ เรียบร้อยครับ แต้มแรกครับผม โอ้ ปลานิลครับผม ตอดแล้วครับ หย่อนลงไปได้ประมาณบ่ถึง 5 นาทีครับ เอาแล้วครับ ลากแล้วครับ เรียบร้อยครับผม แต้มสองครับผม จัดไปครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มตอดแล้วครับ หย่อนลงไปได้ประมาณ 2 นาทีครับ เอาละ เอาละ ลากแล้วครับ รอจังหวะครับผม โอ้ ติดแล้ว <laughs> แต้มสามครับผม ตอดแล้วครับ ตอดแล้วครับ หย่อนลงไปยังบ่ทันถึงนาทีครับ ไปแล้วครับ ลากแล้วครับ ไปแล้ว รอจังหวะครับ คือดึงค่อยแท้ อ๋อ ติดแล้ว แต้มสี่ครับผม มันๆ ครับ จัดไปครับ เดี๋ยวบ่าวเอกสิลองถ่ายให้เบิ่งแบบบ่ต้องตัดต่อครับ จักคราวครับผม เดี๋ยวสิลองให้เบิ่งครับ นี่เหยื่อไส้เดือนครับผม สิบ่ได้ใส่หลายครับ ใส่หน่อยเดียวครับผม ใส่หลายบ่ได้ครับ ปลามันฉลาดครับผม ใส่นิดเดียวพอครับ ให้เบิ่งนำกันครับบาดนี้ ปึ๊บ หย่อนลงไปแล้วครับ รอลุ้นครับ เบิ่งทุ่นนำกันครับ สีดำๆ มันครับผม เอาแล้วครับ ตอดแล้ว โอ้ย หล่อน ถิ่มลงไปแป๊บเดียวครับ กินไวครับ เหยื่อไส้เดือนนี่กินไวครับ เหลือเหยื่ออยู่หน่อยเดียวครับ เมื่อกี้เพิ่นกินไปแล้วครึ่งหนึ่ง เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง เอ้า เอ้า โอ้ย ตอดดีแท้วะ เหลืออยู่หน่อยหนึ่งครับ พอติดดวงเบ็ดแล้วครับ ลองเบิ่ง สิกินบ่ เอาละครับ มีอาการอีกแล้ว ดึงไปแล้วครับ เป็นปลาน้อยครับ มากวน ปลานิลน้อยครับ รุ่น 2-3 นิ้ว เอาละครับ ดึงแล่นไปแล้วครับ ดึงแล่นแล้ว ดึงสวนบ่ครับ โอ้ ติดแล้ว <laughs> ติดแล้วครับผม เห็นบ่ครับ บ่ได้ตัดต่อครับผม แต้มห้าครับ จัดไปครับผม แล้วครับ เพิ่งถิ่มลงไปตอดแล้วครับ เพิ่งหย่อนลงไปตอดแล้ว ปลานิลก็มาลอยเยาะเย้ยครับผม เลาะๆ ทุ่นครับ ดำๆ เอาแล้วครับ เริ่มจะลากไปแล้วครับ ลากทุ่นไปแล้วครับ ดึงสวนครับ โอ้ เรียบร้อยครับผม แต้ม 6 ครับ มีอาการแล้วครับ ตอดแล้วครับ ตอดเหยื่อแล้วครับ สังเกตทุ่นครับผม ดำๆ ครับ ปลายเบ็ดครับผม ไปแล้วครับ หล่อนครับ หย่อนใหม่ครับ สังเกตทุ่นแล้วครับ ตอดแล้วครับ มีอาการแล้วครับ บ่ถึงนาทีครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มจะลากทุ่นแล้วครับ ลากเหยื่อแล้วครับ รอจังหวะครับผม นี่ ลากทุ่นอยู่ปลายเบ็ดนี่ครับ หล่นแล้วครับผม แต้ม 7 ครับ เดี๋ยวลองหย่อนทางนี้เบิ่งครับ ทางนี้บ่ตอดครับ มาลองมาทางเก่าครับผม นี่แหละ อยู่ข้างๆ กันนี่แหละครับ นี่ ตอดแล้วครับ หย่อนลงแป๊บเดียวครับผม เอาละ โอ้ย บ่โดนครับ บ่โดน บ่โดน เอาใหม่ เอาใหม่ครับ แป๊บเดียว หย่อนลงไปดึงนะครับ เอาใหม่ครับผม เอาละครับ ตอดแล้ว ตอดแล้วครับ ตอดแล้ว ดึงแล้วครับ ปลายังทีนี้ โอ้ ติดแล้วครับผม เรียบร้อยครับ แต้มที่ 8 ครับผม จัดไปครับ เอกสิใส่เหยื่อเก่าครับผม นี่แหละมันเหลือครับผม 8 แต้มแล้วครับ หาลุ้นต่อไปครับ ปึ๊บ เอา ตอดแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว ดึงแล้วครับ ดึงเหยื่อแล้วครับ รอจังหวะครับ เอาดึง เอาดึงไป เดี๋ยวมีดึงสวนครับ เอาดึงสวนครับ โอ้ย บ่โดนครับ เอาละ เอาแล้ว เอาแล้วครับ ดึงไปแล้วครับ ดึงไป โอ้ย บ่โดนครับ เอา เอา ดึงไป หล่อนครับ ตอดแล้วครับ ไปแล้วครับ อ้าว หล่อนครับ ตอดแล้วครับ ไปแล้วครับ เรียบร้อยครับผม แต้มที่ 9 ครับผม จัดไปครับ เหยื่อเก่าครับ นี่ละ น้อยๆ นี่แหละครับ เอา ตอดแล้วครับ ยังบ่ถึงนาทีครับ ตอดแล้ว เหยื่อเก่าครับ เอา เรียบร้อยครับ แต้ม 10 ครับผม จัดไปครับ 10 แต้มแล้วครับ ครับ คลิปนี้บ่าวเอกก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม เนื่องจากแบตเตอรี่อ่อนครับผม แบตเตอรี่อ่อน ตอนนี้ก็มาตกได้แค่ 30 นาทีครับผม มาตกได้แค่ 30 นาที แบตเตอรี่บ่ได้ชาร์จครับผม ก็เหลืออยู่ครับ แต่ว่าหั้งเก็บติดเครื่องไว้ครับ เหลือไว้ 30% ครับผม เหลือแบตไว้ 30% ก็มาถ่ายให้เบิ่งครับ หมายธรรมชาติครับผม มาตกได้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็ได้ปลานิลรุ่น 2-3 นิ้วครับ รุ่นพอดีครับ ได้ 10 โตแล้วครับ ตอนนี้ได้ 10 แต้มแล้ว 10 แต้มแล้วครับผม ด้วยเหยื่อไส้เดือนครับ กินดีขนาดครับผม ก็บ่าวเอกก็สิตกต่อไปครับ สิตกต่อไปเรื่อยๆ ครับผม ก็ไส้เดือนก็เหลืออยู่ครับ เพราะว่าใส่แค่นิดเดียวครับผม เบ็ดครึ่งครับผม ตกต่อไปเรื่อยๆ ครับ บ่าวเอกก็ถ่ายให้เบิ่งแค่เก้าโต 10 โตแล้วครับผม หมานครับผม เข้าดีครับผม แจ๋วเลยครับ เหยื่อไส้เดือนครับผม หย่อนลงไปบ่ถึงนาทีครับ รู้เรื่องครับผม มันๆ ครับ ตอนนี้ก็ได้ 10 แต้มแล้วครับ ก็เลยพอก่อนครับ แบตเตอรี่เหลือหน่อยครับ 10 แต้ม มันๆ ครับ เหยื่อไส้เดือนครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวเอกสร้างคลิปต่อไปครับ มันๆ ครับผม จัดไปครับ สวัสดีครับ